ผู้สื่อข่าวรายงานว่า 10 นาฬิกาวันที่ 22 ตุลาคม 2567 ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ถนนพหลโยธิน เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร นายสนธิญา สวัสดี ท้าสาบานไม่เคยรู้จักและเกี่ยวข้องกับบอสพอ The icon กรุ๊ปหลังโดนอีซ้อเอาไปขยี้ข่าว พร้อมสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากทั้งหมดกล่าวเป็นเท็จ ให้ชีวิตครอบครัวพินาศฉิบหาย แต่หากเหตุการณ์นี้ที่อีซ้อขยี้ข่าวกลับกันเป็นเท็จ ขอให้ดาบนั้นคืนสนองให้บุคคลที่มีส่วนร่วมร่วมกระทำการกับตนดังกล่าวข้างต้น ครอบครัวผู้นั้น ลูกๆภรรยาพินาศฉิบหายไม่ตายดี
4 รัชกาลที่ 9 เมื่อรวมแล้ว
เดี๋ยวโชว์ให้เห็นก่อนดิยังไม่เห็นพระเลย
โอ้แต่เห็นพระด้วยเว้ย นี่ครับ สนธิญาสวัสดีนะครับ และลูกสาวผม และครอบครัวผม ยืนยันว่า มิได้มีส่วนรู้จัก รู้เห็น ใดๆเกี่ยวกับ The Ion Group ไม่รู้จักคุณพอบอสพรหรือไอพร ไม่รู้จักสมาชิกและไม่รู้จักวันนี้ว่าสินค้าจริงๆเขาขายอะไรบ้าง การที่ เพจของอีซ้อขยี้ข่าว และเอาไปลงว่าผม มีชื่ออยู่ใน ชื่อหนึ่งที่คุยกับพอหรือคุยกับผู้บริหารดิอีออน ไอคอนเนี่ยนะครับ วันนี้ ถ้าผมรู้จักพูดหรือเคยได้พูดคำเดียวหรือเคยอะไรก็ตาม กับ The Ion Group หรือสมาชิก ให้ผม ครอบครัว เมียผม ตายไม่ดี ให้ประสบอุบัติเหตุ ให้ชิบหายไวายวอด แต่ถ้าหาก ผมไม่รู้จัก ไม่เคยได้สัมผัส และไม่ไปร่วมกิจกรรมอะไรทั้งสิ้นกับ The Ion Group ขอให้ซอ เพจของอีซ้อขยี้ข่าว หรือที่ผมเรียกว่า เพจของหมาขี้เรื้อน ที่ไม่กล้าออกมาสู้กับความเป็นจริง กับผม ผมนามสกุลสวัสดี มีทั้งทหารยศนายพล มีทั้งตำรวจมีทั้งนักวิชาการ มีทั้ง หลายหลายคนที่เป็นบุคคลธรรมดาก็นามสกุลเดียวกับผม และถ้าเป็นไปตามที่กล่าวอ้างลงเพจของอีซ้อ ขยี้ข่าวผมถือว่า ผมทำให้นามสกุลสวัสดีเสียหาย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงเดิมพันกับชีวิต เหมือนกับเมื่อปี 2562-63 ที่ผมไปฟ้อง เพจของแหม่มโพธิ์ดำและการสอบสวนของเจ้าที่ตำรวจกรณีเพจแหม่มโพธิ์ดำนั้นมีทั้งหมด 13 เพจไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ ผมจะไม่แตะต้องใดๆเพจเหล่านี้เลยถ้าไม่นำผม เข้าไปเกี่ยวข้องและกล่าวหาผม ผมกราบเรียนนะครับว่า อาทิตย์ที่แล้วผมลงไปอยู่ภาคใต้ 6-7 วัน จะลงหรือไม่ลงไม่เป็นไรนะครับแต่ผมจะลงเลือกตั้งซ่อม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 8 นครศรีธรรมราชซึ่งอยู่ระหว่างศาลฎีกาพิจารณาวินิจฉัย และกต.ให้ใบแดงไปแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ผมจึง มาทำจดหมายร้องถึงท่านผู้การสอบสวนกลางและเมื่อกี้ท่านได้พบผมได้พบกับท่าน ประมาณ2 นาทีได้คุยกันผมบอกท่านครับปัญหาที่ผมยื่นมาทั้งหมดทั้งมวลรวมทั้ง ในกรณีวันนี้ที่ผมมา ผมอยู่ข้างท่านอาจารย์ว.วชิระเมธี และผมประกาศถ้าไปดู Facebook ผมประกาศมาแล้วไม่ต่ำกว่า5 วัน ผมไม่เชื่อว่า อาจารย์วจะมีความตั้งใจ และ ที่อาจารย์วพูดนั้นพูดในที่ประชุมสัมมนา มีคนอยู่ไม่เกิน200 คนไม่มีการถ่ายทอดทีวีโทรทัศน์วิทยุ และพูดไปไม่ต่ำกว่า 1,000 คำแต่หยิบเอาแค่4 คำ ผมก็ถามว่าประเด็นเหล่านี้ และเมื่อเทียบกับบางรายการที่เชิญ ผู้บริหารดิไอออน สมาชิกหรือผู้บริหารส่วนหนึ่งส่วนใดไปออกรายการ นั่นคือการส่งเสริมและร่วมมือกันกระทำความผิดหรือไม่อย่างไร และผมก็มาเรียกร้องให้ดำเนินคดี กับเจ้าหน้าที่ราชการทุกภาคส่วน ที่ละเว้นการตรวจสอบตั้งแต่ปี 2561 62 63 ปล่อยให้ผ่านเลยมาจนมีความเสียหายขนาดนี้